มาหยังเพิ่น
มาขายของตัวจ้า
มาขายสเตียงหยังมงคลอยู่นี่
เอาคนไปอยู่ไปขายให้หมาติ
อ้าวอีหาจะมาสิบ่ถือกูตั้งหัวปีใช่ไหม
ยายเพิง
จ้า
ก็ตาบอดติครับปีนี้
บอมันบอแอบเบล
รถสว่าง
เขาเปลี่ยนเวอร์ไม่เพราะแห้งแล้วบ่คือผู้ลางคนเราไม่ตายแต่เมากับเมา
อ้าวเมาผิดแม่มึงเต้ อีหานี่บ่อยากให้กูเมาเศร้าผลิตเหล้าเต้
เรามาขายของ
มาขายหยัง
ขายหยังผิดแมงมึงติ กล้วยปิ้งบ่จ้า
ปิ้งบ่ปิ้งกูจักน้ำแม่มึงติ
กล้วยปิ้งจ้ากล้วยปิ้งยายเพิงถึกถึกจ้าสะอาดถึกรักอะไรไม่มีอปพรขสมกสห มีหอดอสนะจ้ากล้วยปิ้งจ้า
อีห่ามาขายจังเลยเลย
ผู้ซื้อเอากล้วยผู้ขายเอาเงินจ้า
ไม่อีห่ากูถามว่ามึงขายอันจักบาท
ปูหา13หน่วย6จ้า
ไข่หน่วยจักบาทละละ
เออไข่หน่วย5 บาทครับ เอาอยู่บ่แม่ใหญ่
เออ เอามาให้แม่ใหญ่จักหน่วยแน่
เอาคือสิซื้อหน่อยแต่แม่ใหญ่ หน่วยเดียวบ่นี่แม่
โอ้ย กินผู้เดียวนึง อันหน่วยเดียวนั่นก็พอละ
เอาก็ซื้อไว้กินมื้อหลังน้ำสัตว์ตัว เจ้าก็ได้ ซื้อหลายหลายโลด อุดหนุนลูกหลานได้แม่เห็นว่าก็ได้
โอ้ยเจ้าไปยังหลายแท้ กินผู้เดียวก็ยังว่า อันหน่วยจักบาทก็ไข่นั่น
ไข่หน่วยละ5 บาท แต่ว่าถ้าซื้อหน่อยมันเสียเปรียบ มันบ่ได้ราคาพิเศษ คือบ่เอาสองหน่วยโลดสิให้ราคาพิเศษนี่เอา
อันสองหน่วยจักบาทล่ะ
อันสองหน่วยราคาพิเศษก็10 บาท แต่ว่าถ้าเจ้าซื้อหน่วยเดียวมันก็5 บาทพุ่นเนาะ ตกลงเสี่ยวจักหน่วย
จังสั้นก็เอาสองหน่วย
เออ จังสั่นได้แม่
สิเข้าพรรษาว่าติโครงการปีนี้
ก็ว่าจังซั่นล่ะให้พักตับพักไตนี่แม่เว้ย
โอ้สาธุจะแม่นข่อยดีใจเด้
ศีลห้าก็เสียวทุกข้อ
พุ่นน่ะ
กาเมนี่สิบ่ประพฤติผิดในกาม คือจังบ่เฮานอนนำกันนี่ ต่อไปเลิกเลย3 เดือน
โอ้ยจะแม่นดีหลาย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
แม่นยัง
ศีลข้อ3นี่ แต่ว่าเจ้าสิบ่นอนนำข่อยแม่นบ่
เออจังซั่นตัวข่อยสิต้องเฮ็ดให้ได้ภายใน3 เดือนนี่
ว้าย ว้าย เจ้าสิเฮ็ดหยังปานนั้น เอาแต่สุราข้อเดียวก็พอแล้วเว้าปานสิเป็นธรรมยุทธ์แท้
แน่ผู้นึงละตั้งใจไว้ล่ะ มันสิได้บุญบ่ซั่น
ภาษาเขาภาษาซื่อๆสิวุ่นวายหยังมากมาย เอาข้อเดียวนั่นละ ข้ออื่นก็เอาไว้ได้แหมสิมาเป็นคนดีอย่างยามนี้ยามอื่นคือบ่เป็น สิตายบ่
เอา